ดีค่ะยายพวบ เอาไปไหนอะหยุ้ม หมาไม่อยู่ค่ะ อ๋อ หมาไม่รู้ไปไหนกะเดียวนั้น มันบ้าเมียมันไปข้างนอกตู้ ไม่ใช่มันดอนเลย แต่ว่ากับมึงอย่าเดินไปหลังครัว อ๋อค่ะ อย่าเที่ยวหลาดเดินเข้าไปหลังครัวแล้วไม่ได้ หมาเติ้นลักลั่น บางทีก็หยิกขบ บางทีก็เห่าเฉยๆ ค่ะ ไม่อยู่วันนี้ไปบ้าเมียค่ะ <sighs> ถึงฉันสงสัยสักอย่างนี่ค่ะยายพวบ ที่ว่าผัวเติ้นตายตอนนั้นฉันอายุประมาณ 12 ค่ะ ถึงฉันยังสงสัยว่าแกตายไซค่ะ อ๋อ ผัวกู อ๋อ ตายนานแล้วแหละ กาแต่ก่อนนั้นมันไม่บาย มันไข้ ถึงพาไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน เห็นว่าเขาต้อนรับดี พูดจาปราศรัยดี ก็พาไปนู่นแหละ รักษาหายแล้วนี่ ทีหลังมันช็อก หายแล้วเนี่ยพันพรือแกได้ช็อกอะค่ะ ช็อกไซล่ะ ค่ารักษา 120,000 120,000 โอ้ อันแหละโรงพยาบาลเอกชนเขาจับนาดีแล้วค่ะ เขาแหลงเพราะ เขาจับนาดี แต่ว่าแพงค่ะ อันแหละ เพราะว่า 120,000 นึงผัวเติ้นช็อกตายเลย มันแพง โอ้ ค่ะ ฉันเหนื่อยใจหลายอย่างยายพวบเอ้ย หว่างนี้ ถึงฉันไม่รู้อีระบายให้ใครฟังค่ะ ลูกฉันไอ้จองไอ้จังอะค่ะยายพวบ ให้ลำบากค่ะยายพวบ ไอ้จองไอ้จังลูกมึงอะพันพรือวะ มันเป็นลูกครึ่งไปเสียแล้ว อ๋อ แสดงว่ามึงได้ผัวฝรั่งอะเนอะ อ๋อ ไม่ค่ะยายพวบ ฉันไม่ได้ผัวฝรั่งหรอก ฉันได้ผัวไทยนี่แหละ แต่ว่าลูกครึ่ง ชาติไหนอ่ะ ไม่ใช่ชาติไหนค่ะ ชาติเปรตนี่ค่ะลูกฉันนั้น เอา ชาติเปรต พันพรือแล้วอ่ะ เปรตชาติผีนี่ค่ะ มันเล่นกันแต่ยาค่ะยายพวบ นู่นไอ้จองอยู่บนเสาไฟฟ้าเลยยายพวบ อยู่บนเสาไฟฟ้าเลยค่ะ แรกเขาไม่ออกกฎหมายว่า 5 เมตรผิดกฎหมาย แรกเขาไม่ออกกฎหมายมานะ มันก็เชือนพออยู่แล้วค่ะ มันก็หลอนอยู่แล้วค่ะ พอเขาออกกฎหมายพันนี้แล้ว 5 เมตรไม่ผิดค่ะ 5 เมตรไม่ผิดค่ะยายพวบ ทีนี้มันดับเบิลสองเท่าแล้วค่ะ มันดับเบิลสองเท่าค่ะลูกฉัน ทั้งไอ้จองทั้งไอ้จัง ไม่รู้อีทำพรือเลยค่ะ ฉันยายพวบ มันไม่มีคำที่ว่าอีด่าลูกฉันแล้วอะค่ะ ทีนี้พอมันเริ่มมากเข้าเรื่อย เริ่มมากเข้าเรื่อย มันเริ่มที่หลอน มันเชือนอยู่แล้วแหละค่ะ พอมันหลอนทีนี้แหละค่ะ กับเราก็เอาไม่อยู่เลยแหละค่ะ หลอน ไอ้แรกเชือนแบบนี้เรายังแหลงกับมันได้มั่งค่ะยายพวบ ใช่ไหม แต่พอมันหลอนทีนี้อะค่ะ เรียบร้อย พอมันหลอนทีนี้ มันตีหัวเราเสียกันเลยค่ะยายพวบ ตอนนี้มันกลายเป็นซิกเนเจอร์ไปแล้วของวัยรุ่นค่ะ 5 เม็ดไม่ผิด เติ้นคิดแลเถอะยายพวบ แรกมันผิดมันก็หมอบอยู่แล้วค่ะ มันก็เชือนพออยู่แล้ว พอ 5 เม็ดไม่ผิดทีนี้มันหลอนค่ะ ไม่ใช่เชือนแล้วค่ะ ไอ้เชือนนี่เรายังพอแหลงได้ มันยังพอแหลงกับคนได้มั่งค่ะ พอหลอนนี่มันแหลงกับใครไม่ได้เลยค่ะ มันแหลงคนเดียว พอมันแหลงคนเดียวทีนี้แหละค่ะ เราก็ขลาดเลยแหละค่ะ ไอ้จองไอ้จังไอ้ฉันก็กลัวเลยค่ะ หว่างนี้ ทั้งสองคนพี่น้องมันลากันไปหมด อย่างเหมือนที่มึงแหลงกันแหละ เชือนยังพอแหลงได้กัน พอหลอนทีนี้แหลงไม่ได้ ฉันก็เมื่อก่อนตอนออกกฎหมายฉันก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่เลยค่ะยายพวบ แต่พอลูกฉันมาพันนี้แหละค่ะ พอลูกฉันมาติดพันนี้แหละค่ะ ฉันเดือดเลยค่ะยายพวบค่ะ ฉันเดือดเลยค่ะ ฮั่นเลย พอตำรวจจับไปแล้วอะค่ะยายพวบ เข้าใจไหมคะ จับไปแล้วก็พาไปบำบัด ไม่รู้ไปบำบัดว่าไปขยายเครือข่ายให้มันมากกว่าเดิม เติ้นคิดแลเถอะยายพวบ จับคนนู้นมา จับคนนั้นมา จับคนนู้นมา มาอยู่ที่เดียวกัน หมู่เดียวกันทั้งเพค่ะ ไปอยู่ที่ไหน อันนั้นคือหมู่เดียวกันเม็ดยายพวบ ฮั่นเลย โอ้ บ้านเราเม็ด 40 โอ้ บ้านกูเม็ด 20 ทีนี้พอมันออกมันแลกเบอร์โทรกัน พอมันออกมาถึง พอครบ 100 มาแล้ว มันก็มาอยู่แบบเดิมๆ แล้ว ใช้ชีวิตเดิมๆ วงจรเดิมๆ เหมือนไอ้นะ ฮั่นนะ เห็นใจ เห็นใจ ต้องคิดเองให้ได้ มันต้องเลิกได้ ยิ่งกฎหมายออกมาพันนี้แล้ว ไม่รู้อีทำพรือกัน ฉันว่า เสาไขว่คว้าไม่มีให้ปีนกันเลยยายพวบ บุญวาสนากูลูก ไม่ค่อยไปปล้ำกับเรื่องยา ลูกกูเป็นคนดี ถ้าคนดีนี่ต้องชนกาแฟค่ะยายพวบ ชนกาแฟนี่คนดี ชนกาแฟคนดี โอ้ ไปนู่นนู่นมึงนะ ยังอารมณ์ดี ฉันต้องไปก่อนนะคะ คันนั้น เดี๋ยวไปแลจองไอ้จังไอ้เสาไขว่คว้านู่นก่อนค่ะ นี่กูลงตู้ไปหาลูกหาหลานแหละตี้ หวังเวิร์ดเหมือนแหละ พอมึงแหลงพันนั้นนะ
ยอดเงินของคุณใกล้จะหมด กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ คุณยายพวบค่ะ
เอ้า มันทำเต้าอีตายนี่ ไอ้โม่โทรศัพท์เนี่ย ลำแต่ที่ให้เติมตังค์ เดี๋ยวตาขอเติมกูโทรก่อนได้ไหมเล่า